ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เจ้านับถอยหลังได้เลย สำหรับการเกิดความแตกร้าวของประชาชนคนรากหญ้า คนรากหญ้าจะเข้ามาช่วยทำให้เกิดความปั่นป่วน ด้วยเหตุเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ จำไว้เพลานี้อยู่ที่พวกเจ้า ภาวนาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคนดีๆ เพื่อให้ปกป้องบ้านเมืองนะลูกนะ ช่วยกันภาวนาให้ความร้าย ความโลภ ความโมหะ โทสะของมนุษย์ ผู้ที่อยากจะยิ่งใหญ่เหนือกว่ามนุษย์ใดๆนั้น ได้บรรเทาความอยากของอารมณ์ เจ้าจำนะ ความล่มสลายของอโยธยานั้น คือการเสียแผ่นดิน แต่เพลานี้เจ้าจะไม่เสียแผ่นดินอย่างอโยธยา แต่เจ้าจะต้องล้มเสียชีวาของประชาชน คนดีจะทะยานขึ้นมา คนชั่วก็จะถูกเหยียบย่ำ จะมีคนที่มีเลือดบรรพบุรุษเกิดขึ้นมา เพื่อทำให้บ้านเมืองสงบ เลือดรักชาติ รักแผ่นดิน รักธรณี ก็จะมีการรวบรวม คนที่เจ้ามิคิดว่าเขาจะรักบ้านเมือง ซึ่งอยู่ในหลืบในซอก ในดิน ในหิน ก็จะรวมตัวกัน แล้วก็เกิดมา เพื่อทำให้ธรณีนี้สูงส่งขึ้นมาอีกครา มินานเกินรอที่มนุษย์จักเห็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มนุษย์ยังกราบไหว้บูชา ยังมีฤทธาที่ช่วยบ้าน ช่วยเมือง และช่วยคนดีๆ จำไว้อย่างนะลูกนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นยังช่วยคนดีอยู่ตลอด ธรรมะยังไงก็เป็นยาทิพย์ที่จะช่วยผู้ที่คิดดี ทำดี ปรารถนาดี เมื่อเจ้าเร่งความโลภของตนเองก็คือการสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น อย่างที่เจ้าเห็นการสูญเสียมนุษย์ผู้อื่น แม้ชีวิตที่เจ้าเห็นนั้นสมควรจะต้องอาสัญก็ตาม แต่นั่นก็ไม่ใช่ชีวิตที่เขาต้องมาจบอย่างนี้ เพราะชีวิตมนุษย์ขึ้นอยู่กับกฎเกณฑ์ชะตา แต่เมื่อมีเหตุที่ทำให้เขาต้องสูญสิ้นก่อนอายุ ก็คือสิ่งที่มนุษย์ได้กระทำกรรมให้กับผู้อื่น จำไว้นะลูก แผ่นดินที่เจ้าเหยียบย่างอยู่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแล จักแน่นอน แต่ผู้ใดทำกรรมกับแผ่นดินก็ต้องชดใช้ใหญ่หลวงเสียมากกว่า ทำต่อบุคคล แผ่นดินจะไม่ระอุหรอก ถ้ามนุษย์รู้จักละอายที่จะกระทำต่อสิ่งที่ไม่ดีต่อคนอื่น เจ้าถามว่ากรรมของแผ่นดินอีกนานไหมกว่าจะหมด แผ่นดินไม่ได้ก่อให้เกิดกรรม แต่คนที่ยืนอยู่บนแผ่นดินอย่างพวกเจ้าทำให้เกิดกรรมกับแผ่นดิน เมื่อใดมารสิ้นบุญ เมื่อใดผู้กระทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน บุญวาสนาหมด นั่นแหละ กรรมจักโหมหนักยิ่งกว่าแสงสว่าง หมายถึงเพลิงหรือไฟที่จุดเผาสถานที่ต่างๆ ที่พวกเขาได้กระทำกับคนอื่น แล้วเจ้าคอยดู เจ้าจำนะลูกนะ เมืองบางเมืองที่เจ้าเห็น ก็จะถูกยุคเข็นเข้าครอบงำ กลียุคก็จะเกิดจากเมืองนั้น ก็เหมือนกับหัวเมืองสมัยเก่าก่อน เมืองใดทรยศต่อธรรมะของตนเอง เมืองใดมีความละโมบโลภในสิ่งต่างๆ ที่มิใช่ทรัพย์ของตน เมืองนั้นแหละก็จะถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้เกิดการเผาผลาญ แต่ถ้าถามว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้กระทำไหม มิใช่ ทุกอย่างจะเกิดจากคนที่มีจิตใจละโมบในอำนาจวาสนา ซึ่งมันไม่ใช่ของตนแล นั่นแหละ แม่ถึงบอกว่าให้พวกเจ้าเตรียมตัวที่จะช่วยมนุษย์ ทั้งด้วยคำภาวนา ทั้งด้วยสิ่งที่เราจะบอก ทิศทางที่ถูกต้อง โดยที่ไม่ใช่การหลอกลวงและฉ้อฉล เจ้าจำนะ อีกไม่กี่เพลา แดงจะเดือดเลือดจะฉาน เข้าใจมีลูก ฉะนั้นเจ้าจงจำ แม้ทุกอย่างจะเกิดการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงในทางดีที่เจ้าคาดคิด คือเรื่องของคนข้างกาย แต่ผลเสียคือจะทำให้เกิดการสูญเสียที่ไม่ยิ่งหย่อน เจ้าจำนะ แดงเลือดที่สาดส่องมาคราวนี้ จะเป็นแดงเลือดสุดท้าย แล้วจากนั้นความสุขสงบสวัสดีสำหรับแผ่นดินก็จะเกิดขึ้นอีกคราหนึ่ง อีกอึดใจมนุษย์จะเห็นความเปลี่ยนแปลง แต่ความเปลี่ยนแปลงนั้นจะแฝงไปด้วยเลือด จะแฝงไปด้วยความชิบหายของบ้านเมือง และสูญเสียผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับบ้านเมือง เจ้าจำนะลูกนะ ความสูญเสียทางหายนะ ชิบหายของธรรมชาติก็คืบคลานใกล้เข้ามา คลื่นใหญ่ที่จะถาโถมทำร้ายมนุษย์ ทำให้บ้านเรือนล่มสลาย ก็ใกล้ที่จะเข้ามา ความวิบัติจากทุกอย่างจะใกล้เข้ามา แต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี้ก็คือชะตากรรมของแผ่นดินที่มนุษย์ผู้เหยียบย่ำอยู่นั้นก่อให้เกิดกันเอง ความโลภ ความอยากมีอำนาจ ความอยากได้การยกย่อง นั่นแหละคือกรรมที่ทำแล้วตกกับธรณีแผ่นดิน แล้วผู้ที่ได้รับกรรมก็คือพวกที่มิได้รู้เรื่องราวอะไร อย่างที่เจ้าเห็น เขาเรียกว่าคนเล็กคนน้อย ก่อนที่แผ่นดินสยามจะสงบ มันก็เหมือนอโยธยาเก่าจะเกิดขึ้นอีกครั้ง ก่อนที่ทุกคนจะหันกลับมารักสามัคคีกัน ก็ต้องสูญเสียจากก่อน จงบอกเพื่อนมิตรเถอะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือนั้น มีตัวตนทุกสิ่ง แต่สิ่งนั้นจะบังเกิดต่อเมื่อ พวกเขาเชื่อมั่น และศรัทธา และต้องมีความดีควบคู่ มิใช่มิเป็นคนดี แต่เชื่อมั่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ได้ประโยชน์ ใครที่ทำให้แผ่นดินร้อน คนที่โกงกินเงินแผ่นดิน แม้อาจแม้เฟื้อง ผู้นั้นจะไม่มีเป็นสุข ผู้ใดทำให้แผ่นดินร้องไห้ ผู้ใดทำให้เลือดตกถึงธรณี ผู้นั้นจะต้องชดใช้ชีวิตคนอื่น ด้วยเลือดและชีวิตเช่นกัน ธรรมะย่อมให้การตอบสนอง ผู้กระทำความดี ไม่มีผู้ใดกระทำความดีแล้ว ได้รับการตอบสนองด้วยความเลวร้าย ถ้าเปรียบแล้ว มนุษย์ก็เหมือนเปลือกต้นไม้ ที่บางครั้งพยายามห่อหุ้มตัวเองไว้ มิให้ใครเห็นแก่นของต้นของตน แต่อีกไม่ช้านี้แหละ มนุษย์บางคนที่ยิ่งใหญ่ก็จะถูกลอกเปลือก ในแก่นของไม้นั้นมันดำ ถูกมอดหรือถูกอะไรต่างๆ คอยทำอยู่ มันก็จะโค่นด้วยความเปราะบางของมันเอง คือความชั่วที่ถูกซ่อนไว้ใต้เปลือกไม้ ก็จะถูกกระชากออกมาแล้วนั่นแหละ คือการเปลี่ยนแปลง ถ้าถามเรื่องชาติบ้านเมือง แม่บอกได้เลยว่ามันจะยุ่งเสียยิ่งกว่ายุคใดๆ ที่เจ้าเคยจักเห็น ยุคของการเข่นฆ่าแบบเลือดเย็น ยุคของการฆ่ากันแบบไม่ได้รู้ว่าผู้ใดเป็นผู้ทำ ผู้ใดคือผู้ต้องตายต่อไป แล้วเจ้าจำนะลูกนะ เมื่อถึงเวลานั้น คนดีอย่างพวกเจ้าต้องหลบเพื่อให้ใบไม้มันผลิใบ มันหล่นจนพอจากใจมัน แล้วความดี คนดีก็จะขึ้นมาเป็นแขนงอ่อน แขนงอ่อนก็คือพวกที่ดีๆของพวกเจ้าจะรวมกลุ่มกัน แล้วแผ่นดินแห่งการเปลี่ยนแปลงก็จะเริ่มค่อยๆเกิด เหมือนต้นกล้าที่ผุดทีละนิด และมันก็จะเติบโตด้วยความแกร่งกล้าที่ลำต้นมันจะไม่สามารถโดนเพลี้ยหรือแมลงใดทำลาย จำไว้เถอะ แผ่นดินสยามที่เจ้ายืนอยู่นี้จะมิราบคาบด้วยอธรรม แผ่นดินสยามไม่มีมารตนใดจะสำเร็จผล ในการที่จะขึ้นครองแผ่นดิน คนดีที่ปราวนาตัวว่าจะรักษาธรรมะให้อยู่เคียงคู่กับแผ่นดินสยาม จะได้รับการตอบแทนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูล ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดทำเนื้อหาทั้งหมดนี้ มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ